สำรวจเหตุผลทำไมสถานีขนส่งปราจีนบุรีถึงเป็นแบบนี้ ตอนนี้เกรซอยู่กับคุณสุวัสดิ์สาคาชวน
นิติกรปฏิบัติการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ยินดีที่จะเปิดเผยตัวตนใช่ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ทำไมถึงต้องมาสร้างตรงนี้ทั้งที่ไกลจากตัวเมืองเป็นสิบกิโลคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะ ไม่ใช่หน่วยงานที่ก่อสร้างสถานีขนส่ง เพียงแต่เราได้รับการถ่ายโอนภารกิจสถานีขนส่งตามพระราชบัญญัติกระจายอำนาจค่ะ
ทำไมป้ายขนส่งด้านหน้าถึงยังเป็นของกรมขนส่งทางบกอยู่คะ
ตั้งแต่ได้รับการถ่ายโอนองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีก็ใช้งบประมาณค่ะในการปรับปรุงพื้นถนนนะคะ ปรับปรุงแก้ไขตัวอาคารให้สามารถใช้งานอยู่ได้ ซึ่งในปีนี้มีการตั้งงบประมาณที่จะเปลี่ยนแปลงป้ายให้ถูกต้องค่ะ
สถานีขนส่งนี้ร้างหรือเปิดใช้บริการแล้วคะ
เราเปิดใช้งานปกตินะคะ
ทำไมเก้าอี้ตรงนี้ถึงมีแค่สี่ชุดคะ
ตอนที่เราได้รับการถ่ายโอนมาเก้าอี้ก็จะมีจำนวนมากนะคะ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันก็มีการผุพังตามกาลเวลาค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ใช้บริการที่สถานีขนส่งมีจำนวนไม่มาก เราก็เลยไม่ได้ทุ่มงบประมาณเพื่อที่จะซื้อเก้าอี้มาให้มันได้ผุพังอะค่ะ ที่มีอยู่ก็เพียงพอกับผู้ใช้บริการอยู่แล้วค่ะ
กล้องวงจรปิดตรงนี้ใช้งานได้ไหมคะ
ใช้งานได้ค่ะ ส่วนของจอมอนิเตอร์ค่ะ ที่เห็นจอดำเพราะว่ากล้องวงจรปิดบางตัวอยู่บริเวณชั้นสองที่ไม่ได้เปิดใช้บริการ เราก็เลยปิดกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วงูเนี่ยมีจริงไหมคะ
มีจริงค่ะ เนื่องจากสถานีขนส่งของเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางทุ่งนานะคะ ก็จะมีงูขึ้นมาบ้างบางครั้ง เจ้าหน้าที่ของเราพบเห็นก็เลยทำป้ายติดเตือนไว้ค่ะ
ทีวีตรงนี้เคยมีไหมคะ
เคยมีค่ะ แต่ว่ามีช่วงโควิดสถานีขนส่งถูกเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ ก็จะถอดทีวีตัวนี้ออก แล้วก็เอาไปเก็บไว้ ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีผู้ใช้บริการ เราก็เลยไม่เอาทีวีกลับมาติดไว้ค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะเสียหายค่ะ
ทีวีถูกเก็บไว้อย่างดีจริงๆค่ะ ในแต่ละวันรถโดยสารมีกี่รอบและมีกี่สายคะ
ถ้าเป็นรถข้ามจังหวัดเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสี่สายค่ะ ความถี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ รอบค่ะ
มีรถเข้ามาจริงๆค่ะ
เป็นสายปราจีนบุรีไปที่สถานีขนส่งหมอชิตผ่านนครนายกไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ อย่างคันนี้นะคะเป็นรถที่วิ่งระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะ
ค่าโดยสารนักเรียน ยี่สิบบาทเอง
คนทั่วไป สามสิบบาทครับ
จุดที่ผู้โดยสารใช้ขึ้นและลงรถมากที่สุดของชาวปราจีนบุรีคือที่ไหนคะ
ในตัวเมืองเลยจะอยู่ที่บริเวณหน้าห้างเอกภาพค่ะ ส่วนจุดที่สองจะอยู่ที่ด้านหน้าตลาดต้องชมวงเวียนนเรศวรค่ะ
เข้าสู่ช่วงคำถามจากคอมเมนต์ จริงหรือเปล่าคะที่ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินหัวประมูลมา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีไม่มีข้อมูลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนสร้างแค่รับถ่ายโอนภารกิจหลังจากที่เขาก่อสร้างเสร็จแล้วค่ะ
แล้วถ้าที่เนี่ยคนมาใช้บริการน้อยไปทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
สถานีขนส่งค่ะ เราได้รับการถ่ายโอนเพียง สิบห้า ภารกิจที่เกี่ยวกับการสถานีขนส่งเท่านั้นค่ะ การที่เราจะทำเกี่ยวกับกิจการอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ชมไหมคะ
หลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะมีการเปิดรถรอบเมืองของอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาใช้บริการสถานีขนส่งของเรา แล้วก็สามารถไปเที่ยวต่างๆในตัวเมืองปราจีนของเราด้วยรถรอบเมืองได้เลยค่ะ
เกศขอขอบคุณคุณสุวัสดิ์สาเจ้าหน้าที่จากอบจ.ปราจีนบุรีที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ